มีคนส่งของมาให้เราครับกล่องอะไรก็ไม่รู้
น้องมีว่าเป็นกล่องฟิกเกอร์อุลตร้าแมน
กล่องฟิกเกอร์อุลตร้าแมนเหรอแล้วบีมรู้ได้ไง
ก็ป๊าป๊าบอก
<laughs> เป็นอะไรไหนเปิดดูซิ
ใช่เลยฝาโลก
อุ้ยอะไรเนี่ยมันไม่เห็นมี figure เลยบีม
ไม่ใช่ figure นี่มันคือรังไข่ คือกระดาษ
ไม่เห็นมี figure เลยมีแต่กระดาษอ่ะ
นี่ไง
โอ้โห
โอ้ไหนลองเทออกมาสิครับมีกี่ตัว เทออกมาเลยเทออกมาเลย
เพียบเลยอ่ะ
โอ้
มอนเตอร์อย่างเดียวเหรอ
ว้าวเป็น soft figure อุลตร้าแมนและสัตว์ประหลาดนะครับโอ้โหส่งมาให้เราเยอะแยะมากมายครับ
8 9 10 11
11 ตัวเลยอ่ะนี่นะครับก็เป็น soft figure อุลตร้าแมนและมอนเตอร์ที่เราแกะออกมานะครับโอ้โหเท่มากมายเลยครับผมอะไรครับ
ป๊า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  ป๊า อุลตร้าแมนตั้งแขนตั้งมือพร้อมจะคาราเต้ปะ
ใช่บีมจำได้ไหมงานวันคริสต์มาสที่หน้าวัดคริสต์อะ
จำได้
ที่บีมไปปากระป๋องอะแล้วบีมได้รางวัลน่ะเราเอาลูกบอลลองมาปาใส่ figure อุลตร้าแมนและมอนเตอร์กันไหมว่าจะล้มหมดทุกตัวเปล่าเอาเริ่มได้ โอ้โห ล้มไป3 4โอ้ ใช้ได้ใช้ได้อะดูซิว่านี่ปาครั้งที่1แล้วดูมา เอาตัวเดียวตัวเดียวรอบนี้ตัวเดียวครับตัวเดียวครับ ปาไป3ครั้งครับยังล้มไม่หมดนะครับ <laughs> ฮึบโอ้โหหนึ่งตัวหนึ่งตัวล้มหนึ่งตัว โอ้ยโดนครับโดนครับโดนครับ โอ้ยล้มไปตัวเดียว เอ้ เอาเอ้หมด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 เดี๋ยวเราเรียงใหม่เรียงใหม่ <laughs> อ่ะเรามาเริ่มกันใหม่ครับ
ตอนนี้
คันนี้นะตานี้นะให้แค่ปาได้แค่11ครั้งนะครับถ้าล้มไม่หมดคือแพ้นะครับ อ้าวเริ่ม
หนึ่ง
ให้แม่บีนับแม่บีนับด้วยนะ
หนึ่ง 5 7ครั้งที่7
ต้องปาอยู่บนนั้นห้ามลงมาครับผิดกติกาแม่มันง่ายเกินไป9แล้วนะ
10
10นี่แม่บีอยากเล่นมั่งเดี๋ยวให้บีมเก็บบอลแม่บีปาแม่บีเอา10ครั้งพอเพราะคนโตอ่ะ10ครั้งนะบีมคอยนับ
น้ำมีว่า5 ครั้งพอไหม
บีมนับด้วยบีมนับด้วย
1
2
2
<laughs> อะไรไม่โดนเลยใกล้ๆ เท่าไหร่บีม6แล้ว
ไอ้
โอ้ย7เหลืออีก3
เอ้ย
โอ้ยสุดท้ายครับเหลือลูกสุดท้ายแล้ว แงว ก่อนจบคลิปน้องบีมบอกอยากเล่นต่อสู้นะครับให้แม่บีเป็นมอนเตอร์นะครับส่วนของน้องบีมเป็นฝั่งอุลตร้าแมน
มาเลยเดี๋ยวส่งตัวเด็ดออกไปก่อนหัวหน้า
โอ้โห แต่ละตัวเนี่ยครับฝีมือสูสีกันทั้งนั้นเลยครับ
ปืน M16
อุลตร้าแมนจะสู้มอนเตอร์ได้ไหม
สายกาด หมุนยิง
โอ้รู้สึกว่าครั้งนี้มอนเตอร์มามีตัวโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับดูท่าทีแล้วอุลตร้าแมนจะต้องแพ้แน่ๆ
ต้องเจออุลตร้าแมนพัดลมตัดหน้า
อะไร ตัดเข่าเหรอ
ปาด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 
ตาย
เอาตายออกไปเลยครับตัวไหนตายออกไปเลยครับ
ต้องเจอนี่ครับด้วงกว่าง
โอ้มอนเตอร์ดวงกวาง
ไม่ นี่ จริงก็วิ่งมาชนฉันกระเด็นเลยดิ
นี่ไงใช่เขาแท่ง
ปาดด่า
อ้าวตายไปสามตายไปสาม
ยังไม่ตายแค่ล้ม
อ๋อกระแทกกระแทกสะเทือนครับสะเทือน
สองตัวนี้บอกว่าขอนอนหลับแป๊บ
นอนหลับไปครับมา
ต้องเจอตัวสีแดงเจอหางพิฆาตหมุนได้
โอ้จระเข้ฟาดหางโอ
อุ้ยไม่ไหวแล้วสงสัยต้องใช้ลำแสงตรงหัวข้างหลัง
้ โหสงสัยจะหัวแตกแล้วนะ
มาเลย
ปิ้ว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 
ภาคที่แล้วโดนสัตว์ประหลาดควิด อ๋อปิ้ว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 แค่นี้ตายเลย
โดนยิง
มาดีมาดื้อ
นี่เลยตัวนี้
โอ้เอเลี่ยนเอเลี่ยน
มา
โอ้โหหมุนได้ขยับขยับได้จับล็อกคอตีเข้าเลยเอเลี่ยน โอ้โหโอ้โหเป็นไง
สงสัยต้องเจอแบบนี้
เจอมวยไทยเจอมวยไทย
เตะเป้าปาด
มีเตะเป้าเลยเหรอ
งับ
ตาย
อ้าวตายครับตายอุ้ยเหลือสามเหลือสาม มอนเตอร์เหลือสี่ครับ
เจอกับตัวนี้ครับชุดเหมือนกัน
ลูกกระสุนตาไฟปิ้วปิ้วปิ้ว
อายา ลูกกระสุนตาไฟ
โอ้ตายเลย
ปิ้วปิ้วปิ้ว
โอ้ตายเลยเหรอเอาแล้วครับ
ลำแสงสีม่วงอก
ลำแสงสีม่วง
ยิงใส่เกาะพระราชาแต่ยังไม่ตายนะปิ้ว
โอ้โหมีกำกับด้วย
เกาะชานมีเกาะจะทำอะไรข้าไม่ได้
โดนยิงแต่ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายยังไงต่อไป
ปิ้ว
โอ้ตายครับอุลตร้าแมนตายไปแล้ว
วิ่ง
โอ้โหบินได้ด้วยอ่ะ โอ้โหล้มไปเลย
เจอตัวด้วงนี่
เอาตายเลยโดนควิดทีตายเลยเหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้วไม่ต้องมองแล้ว
ขี่คอรวมพลัง
มอนเตอร์เหลือ 2ตัวนะครับ
ตะดันตะดา
เอาแล้วครับฉากจบจะเป็นยังไงครับ
ตะดันทาน
อะไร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 
เตะใส่หน้าเอเลี่ยนปาด
เตะใส่หน้าเอเลี่ยนยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ข้ายังไม่ตาย
กัดเลยกัดเลยกัดสู้จนลมหายใจสุดท้าย
ฮ่าฮ่า
ตาย
ชนะหัวหน้าชนะ
เย
ตัวนี้คือหัวหน้านะ
้ อ่ะโอเคสำหรับซอฟฟิกเกอร์อุลตร้าแมนและมอนเตอร์นะครับตัวละ250 บาทนะสามารถหาซื้อได้ที่เว็บคิดแอนขายนะครับก็สนุกสนานมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ป้าบาทแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำไมแกต้องมาขี่คอฉันด้วย